ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
ก็จะสายก็จะสบายไม่สับไม่สน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ
ยกมือขึ้นค่ะ
พวกเราและทีมงานอยากให้คนป่วย
น้อยลง
น้อยลงครับผม ปีนี้นะครับจะต้องเป็นปีที่เข้มข้นขึ้นของเนื้อหาสุขภาพของรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราเพิ่มช่วงใหม่ของรายการเข้ามาด้วยค่ะ กับใครไม่ป่วย Insight ค่ะ
ครับผมเป็นยังไง
ซึ่งตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไป
ครับ
Insight เรื่องราวของสมุนไพรไทยเลยคุณ
อินไซต์นะ ครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีโอ้โหผมรู้เลยนะครับผมแบบว่ารู้มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับว่าปราจีนบุรีเนี่ยเป็นแหล่งสมุนไพรนะครับชื่อดังแล้วก็ต้องพูดถึงที่นี่เลยครับยาแผนโบราณของอุทัยประสิทธิ์ครับโดยเฉพาะยาหอมเนี่ยเขาบอกว่าชื่อดังมากเลยครับผม
อือฮึ อ๋อ อืม ค่ะ
เริ่มเรื่องเลยก็คือว่าคุณปู่ผมได้มาอยู่ที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะครับชื่อในนามของคุณอุทัยประสิทธิ์ได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มีการพระราชทานว่าแพทย์แผนไทยประจำจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้โห
โอ้
สิ่งที่สำคัญที่สุดพร่ำสอน
ครับ
ทั้งลูกทั้งหลานออกมาตลอดเวลาว่าให้มีคุณธรรมในการผลิตยา
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ฝังใจกันมาว่าโอเคการผลิตยาเราต้องได้สรรพคุณ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพง
โอ้
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับติดตามเนื้อหาสาระเรื่องของสุขภาพได้ที่
รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นในวันนี้เลยค่ะ
ครับ
จะสบายไม่สับไม่สน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
thearokaya ช็อปศูนย์จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพ อีโลมิส เวชสำอางโดยแพทย์ผิวหนังอันดับหนึ่งของเกาหลี เพื่อผิวหน้าขาวใสเนียนไร้ริ้วรอย
ควีนรอยัลเจลลี่มนต์เสน่ห์แห่งนมผึ้งเพื่อผิวสวยเนื้อหอม หนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นฉบับสมุนไพรห่างไกลโรค สมุนไพรอุทัยประสิทธิ์ กลับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับเทปนี้เป็นเทปแรกของปี 2556 เลยครับพวกเราใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับสัญญาว่าเราจะทำงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เราเพิ่มในช่วงใครไม่ป่วย Insight มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้คุณคะกระแสในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยกำลังมาแรงมากๆ
ครับ ครับ
คนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วตลอดทั้งเดือนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวของสมุนไพรอย่างแท้จริงเลย
เรื่องของสมุนไพรเนี่ยนะครับต้องจังหวัดนี้เลยครับ
ค่ะ
ปราจีนบุรีครับ จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเป็นที่ปลูกสมุนไพรเลี้ยงพวกเราเนี่ยนะครับเลี้ยงคนป่วยเลี้ยงพวกหมออย่างพวกผมนะครับที่ให้ผลิตยาเนี่ยนะครับมาเป็น10
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วครับ
โอ้ถึงว่านะ นกสังเกตเห็นข้างทางที่เราผ่านมาเนี่ยนะจะมีแบบว่าพวกต้นไม้ขึ้น
ครับ
มันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะคะแต่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันแปลกตาไง
อ๋อ ถูกต้องครับถูกต้อง มันแปลกตาใช่ไหม
มันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
คือมันไม่ใช่ต้นไม้สวยงามเฉยๆจะเป็นต้นไม้ที่เอามาผลิตยาได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
มีต้นไม้หลากหลายรูปแบบสมุนไพรหลากหลายรูปแบบและที่นี่นะครับยังมีตำรับยาหลายตำรับยามากเลยครับ
โอ
ตำรับยาชื่อดังมากๆของที่ปราจีนบุรีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือตำรับยาของอุทัยประสิทธิ์ครับหรือว่าตำรับยาของหมอลูกอินนั่นเองครับ
้ ค่ะ อืม คุณป้าคะรู้จักยาหมอลูกอินหรือว่ายาสมุนไพรอุทัยประสิทธิ์ไหมคะ
ก็ทั้งสองอย่างเลยนะ
ทั้งสองอย่าง
ก็ดีก็รักษาโรคนั้นโรคนี้ดีก็โด่งดังอยู่ประจีน
พี่รู้จักยาอุทัยประสิทธิ์ไหม
กินมาตั้งรุ่นแม่ไง
อ๋อ
แม่ก็พากินมากินเป็นยาระบายมั่งกินเป็นยาหลายอย่างอ่ะแก้เวียนหัวอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าคนในปาจีนอ่ะก็จะรู้จัก หมอลูกอินหรือรู้จักยาอุทัยประสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างรู้จักใช่ไหมคะ
ลูกเราอะแบบคอเป็นตุ่มหรือมันงอแงก็แนะนำไปประจีนกวาดคอ
ก็คือเขาใช้พวกสมุนไพรใช่ไหมคะยังเชื่อมั่นในยาสมุนไพรอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราไม่ทิ้งหรอกเราไม่ทิ้งหรอก
รู้จักหมอลูกอินนี่รู้จักเพราะอะไรครับ
ก็คนที่นี่เขาแนะนำป้ามาอยู่นี่30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีคนปราจีนน่าจะรู้จักยา
จ้ะ โอ้คนรู้ปราจีนรู้จักหมดค่ะ
รู้จักหมอลูกอินเนาะ
ค่ะค่ะยาคนโบราณเนี่ยดีที่สุด
ครับผม
คุณนัทคะนกเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าในปราจีนบุรีเนี่ยนะยาสมุนไพรอุทัยประสิทธิ์มีชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะว่าไปถามมาน้อยคนที่จะไม่รู้จักส่วนใหญ่จะรู้จักหมดเลย
ครับ เอาแน่นอนครับ แน่นอนครับงั้นเราไปคุยกับทายาทรุ่นที่3นะครับของอุทัยประสิทธิ์ที่ผลิตยามาให้พวกเราได้ใช้กันดีกว่าครับผม
ดีเลยค่ะโอ้ถึงพอดีเลยใช่ไหม
ถึงแล้วครับอ่ะลง
โอเคมา
ไปก่อนลงไปก่อนครับ อ่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับโรงงานของอุทัยประสิทธิ์นะครับที่สถานที่ผลิตยาแผนโบราณนะครับที่ชื่อดังมากๆในปราจีนบุรีครับ
โอเคค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โหพอก่อนพอก่อนพอก่อนอย่าพูดชื่นชมเยอะเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะทายาทรุ่นที่3 รอเราอยู่ด้านนู้นแล้ว
ครับ ครับ ครับพบโอนั่นเองครับคุณถวันบุญภักดีครับสวัสดีครับคุณถวันคร
ไป ดูแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ถวันค
เชิญครับยินดีครับ
ค่รับผม
ะ
มองจากด้านนี้นะครับโรงงานนี่คือโรงงานสมุนไพรแผนโบราณ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่โบราณครับ
ใช่สิไม่น่าเชื่อนะคือตอนแรกวาดภาพไว้ว่าแบบเออมันจะต้องเป็นแบบโบราณโบราณตาม
<laughs> ครับ เป็นยังไงนะ มันต้อง
ครับ
ชื่อ
ครับ
ใช่ไหมครับสมุนไพรแผนโบราณมันต้องประมาณนะนั่งปั้นกัน 4-5 คนแต่ตอนนี้คือมันไม่โบราณแบบนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับไม่แล้วครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะเข้ากระบวนการ GMP นะครับเข้า
ครับ
อืม
มาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ
ครับ
กำหนดเอาไว้ให้
ผม
ค่ะอุ๊ยแต่มันมีเรื่องหลายเรื่องเยอะแยะดิฉันอยากจะถามมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรายืนคุยอย่างเงี้ยมันจะเมื่อยนะเพราะมันถ้าจะนานอยู่ไปหาที่คุยดีไหม
ครับ ใช่ครับ ไปหาที่คุยกันดีกว่าครับผมตรงนี้
ครับมาเชิญเลยครับ
ค่ะ
เชิญ
ด้านไหนฮะ
ตรงนี้นะคะโอ
นี้เลยครับครับ
ได้เป็นสถานที่รับรองนะฮะโอ้สถานที่รับรองก็ใหญ่นะ
เคค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ที่มาเหมาะแล้วนะครับ ที่มันจะมาคุยกับคุณถวันครับผม
ค่ะใช่แล้วเมื่อกี้เราเห็นโรงงานแล้วนะคะที่ตั้งอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะที่เราเพิ่งเดินผ่านมาฉะนั้นต้องถามคุณถวันค่ะว่าโรงงานที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะตั้งที่นี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าจะเริ่มแรกก็ว่าใช่ครับแต่ตอนนี้ว่าสมัยที่ผมยังเพิ่งเกิด
ค่ะ
อืม
ลืมตาเกิดมาก็เห็นคุณพ่อเนี่ย
ครับ ครับ
ทำเรื่องยาทั้งหมดนะครับรักษาคนไข้ตรวจคนไข้
ครับ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยอยู่ที่เมืองปราจีนบุรีในอำเภอเมือง
อืมในตัว
อยู่ในอำเภอเมือง
นะครับในตัว
เมือง
ครับ
เมืองเลยเพราะตอนนั้นแถวนี้ยังเป็นป่าอยู่
ค่ะ
อ๋อเป็นป่าเลย
นะครับพอหลังจากนั้นสักประมาณ20
อ๋อ
ปี
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ได้ปรึกษากับคุณพ่อว่าไหนๆถ้าเราจะทำแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำให้ดีให้มีมาตรฐานนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็คือเราก็เลยเริ่มมาทำที่นี่ได้ประมาณสัก10
ครับ
กว่าปี
อยากให้คุณถวันเล่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของโรงงานอุทัยประสิทธิ์นิดหนึ่งครับ
ครับเริ่มเรื่องเลยก็คือว่าคุณปู่ผมได้มาอยู่ที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับชื่อในนามของคุณอุทัยประสิทธิ์
อ
คุณอุทัยประสิทธิ์
นะครับ
ื
หรือชื่อเล่นว่าชื่อบุญ
ม
ครับ
ได้มีการพระราชทานว่าแพทย์แผนไทยประจำจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ใน
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จังหวัดเนี้ยแพทย์แผนไทยถ้าเป็นหัวหน้าแพทย์แผนไทยก็คือคุณอุทัยประสิทธิ์
ครับใช่ครับ
นะครับคือคุณปู่ของคุณถ
อืม
ครับคุณปู่ของผมเองครับ
วันนั่นเอง ครับผม
ค่ะ
คุณอุทัยประสิทธิ์เนี่ยครับเคยเป็นแพทย์ประจำตัว
ครับ
ของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็สืบทอดกิจการนี้มาก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพร่ำสอน
ครับ
ทั้งลูกทั้งหลานออกมาตลอดเวลาว่าให้มีคุณธรรมในการผลิตยา
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ฝังใจกันมาว่าโอเคการผลิตยาเราต้องได้สรรพคุณ
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพง
ค่ะ
อืม
อือฮ
นะครับเพราะฉะนั้น
ึ
ครับ
เราก็ปลูกฝังกันมาเรื่อยๆ
อืม
อื
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะรับช่วง
ม
ครับ
มาในส่วนที่เป็นช่วงที่2 นะครับ
ครับ
อืม
ก็เปิดร้านขายยาที่ปราจีนบุรี
ครับ
นะครับก็เปิดเป็นร้านเล็กๆแล้วก็ผลิตไปด้วย
คือยาของคนสมัยก่อนเนี่ยจะไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมครับสมัยนี้คือเขาเรียกว่าประหารโรคเลยนะประหารโรคเลยนะ
ครับใช่ครับ อืม
<laughs> ดูโหดมากอะ
แล้วสมัยก่อนก็คือแบบป้องกันไว้ก่อนนะคือไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่เพียงว่าป้องกันบำรุงให้แข็งแรงขึ้น
บำรุงดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ครับครับใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ยาสมัยโบราณเนี่ยนะครับก็คือยาแผนโบราณเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู
ครับ
สุขภาพ
ค่ะ
ให้มีภูมิคุ้มกันเพื่อจะสร้างต่อต้านกับสิ่งที่แปลกปลอมที่เข้ามา
ครับ อ๋อ
อื
ครับ
ครับผมอันนั้นคือในสมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยคนหาใช้ยาแผนโบราณกันเยอะเลยนะครับแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งนะครับ
มค่ะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับคือ
อืม
ครับ
คนไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเอายาแผนโบราณเอาสมุนไพรไทยมาใช้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณถวันคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าพูดถึงยาแผนปัจจุบันเนี่ยครับนะครับเพราะฉะนั้นเป็นยาสารเคมีเพราะฉะนั้นจะมี
ครับ
side effect ค่อนข้างจะเยอะนะครับคือมีผลข้างเคียงที่ต่อเนื่องเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการรับประทานต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีผล
ครับ อืม
นะครับแต่ตอนนี้ว่ายาแผนโบราณเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นยาสมุนไพร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราทานไปได้ต่อเนื่องเรื่อยๆไปได้เนี่ยถึงจะมีผลข้างเคียงแต่ก็น้อยกว่ายาแผนปัจจุบัน
ครับ
แล้วอย่างยาสมุนไพรของอุทัยประสิทธิ์เนี่ยค่ะตอนนี้นี่คือเห็นบอกว่ามีการแบ่งแยกเป็นกลุ่มๆด้วยมีเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างอ่ะ
อืม
ใช่ครับยาสมุนไพรเองเนี่ยนะครับจะกินตัวเดียวแล้วรักษาทุกอย่างในตัวคนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับจะมีกลุ่มยาสตรี
ค่ะ
ครับ
นะครับยากลุ่มบำรุงกำลัง
ค่ะ
สุภาพบุรุษ
ครับ
เนี่ยนะครับยาเด็กนะครับแล้วก็จะเป็นยาอายุวัฒนะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
มีการแยกประเภทไป
แล้วก็ยาครับใช่ใช่
ครับผม
เลยอ๋อ
ครับผม
ก็ยาเป็นยาทางเดินอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อครับผมอย่างที่อุทัยประสิทธิ์เนี่ยดังเลยฮะกลุ่มยาตัวไหนที่แบบว่าโอ้โหตัวเนี้ยคนทั่วไปใช้กันเยอะเลยครับ
ฮะ จะเป็นยาสตรี
ยาสตรี
นะครับเกี่ยวกับยาสตรีวัยทอง
ครับผมอ๋อ
นะครับ แล้วก็จะเป็นยาของสุภาพบุรุษเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเน้นมากว่า
ครับผม
ในเมื่อย่างเข้า
ครับ
อายุสัก 45 ปีแล้วเนี่ยนะ
40
ค่ะ
ครับสตรีวัยทองเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มหงุดหงิด
ครับ อืม
เริ่มมีปัญหาทางครอบครัวนะครับสังเกตไหมครับว่า
ครับโอ้ ครับผม
ผู้หญิงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอเริ่มมีอายุ
อืม
สูงขึ้นเนี่ยเริ่มจะมีหงุดหงิดแล้วก็เริ่มจะมีปัญหาทางครอบครัวเยอะ
40กว่าๆ ครับ อา
นะครับตรง
อืมดิ
ซึ่งยาของตัวอุทัยประสิทธิ์เนี่ยนะครับสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแก้ไขปัญหาได้เลยครับเพราะเนื่องจาก
อืม
อืม
ว่าเรามียา
อืม
บุญพักหมอลูกอินเนี่ยนะครับที่จะเสริมสร้างฮอร์โมนหรือ
ค่ะ
ครับ
ไปทดแทนฮอร์โมนที่ของผู้หญิงที่ขาด
อืม
ค่ะ
ที่มันจะค่อยๆลดลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
หายไปนะครับครับใช่ใช่
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ที่เขาจะนำพวกสมุนไพรต่างๆมาเนี่ยค่ะเขาจะนำสมุนไพรอะไรที่มาแก้ไขปัญหาในเรื่องของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตัวไหนบ้าง ครับ
จริงๆแล้วสมุนไพรไทยเนี่ยนะครับมีโดดเด่นมากเลยก็คือกวาวเครือขาว
ครับ
ค่ะ
แต่การรับประทานกวาวเครือขาวเดียวๆเนี่ยนะครับมันเป็นพิษต่อร่างกาย
เดี๋ยวๆอา ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นต้องกินยาเป็นยาตำรับ
อ๋อ
ครับ
ยังงงนิดนึงค่ะยาตำรับหรือว่าเอ๊ะตำรับยาอะไรอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะพอขยายความได้ไหมคะว่ามัน
ครับ อืม
ยาตำรับคือยาหลายๆตัวตั้งแต่2ชนิด
คือยังไง
อืม
ขึ้นไปมาผสมกัน
ค่ะ
อืม
แต่ตำรับยาเนี่ยก็คือการบันทึกยาเป็น
อืม
ผม
ตำรับตำรับตำรับไปเนี่ยนะครับเป็น
อ
ครับผม
หนังสือออกืมาอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ม
เพราะฉะนั้นการที่สรรพคุณที่ดีนี่
ครับ
ค่ะ
ก็คือ1เขาจะมียาหลักเขา
ครับ
นะครับแล้วเขาจะมียาเสริมฤทธิ์เขา
อือหือ
ครับอืม
นะครับแล้วเขาจะมียาคุมฤทธิ์เขาครับ
ครับ
เลยเกิดเป็นตำรับยาขึ้นมามีหลายๆ
ใช่อะ
ครับ
เดี๋ยวสมมุติดีกว่า
อย่าง โอเคเออเออ
<laughs> ยาสตรีวัยทองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ยาสตรีวัยทองก็เป็นยาที่สำหรับผู้หญิงอายุ 40 45 ขึ้นไปจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่าง
ครับ
อือหือ
เงี้ยนะครับซึ่งตัวยาหลักก็คือตัวกวาวเครือขาวถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ที่ตัวปรับฮอร์โมนแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
มันกวาวเครือขาวอย่างเดียวไม่ได้กวาวเครือขาวเป็นยาหลักได้แต่ตัวยารองลงมานี่มีอะไรบ้างครับ
อือหือ
ครับมันก็จะมีพวกว่านชักมดลูก
ลงมา ครับ
ค่ะ
นะครับ
คู่กัน
มีว่านสากเหล็กนะครับมีว่านมหาเมฆพวกนี้
ว่าสักเหล็ก ครับ
ยาพวกนี้จะเป็นยาที่บำรุง
ครับ
โลหิตแล้วก็บำรุงมดลูก
ถ้าสมมติว่าสมมตินะนกเป็นผู้หญิงที่แบบว่า40กว่าละเออหมดประจำเดือนละเป็นวัยท้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ครับ
ถ้าทานยาประเภทนี้เป็นสมุนไพรประเภทนี้เข้าไปจะช่วยอะไรได้บ้าง
หนึ่งเรื่องช่วยเรื่องกระดูกพรุน
ครับ
นะครับสองเริ่มแก่เร็วนะ
อือ
ครับ
ครับ
ฮึ
ผิวหนังเนี่ยถ้าขาดฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยผิวหนังเนี่ยเริ่มจะเหี่ยวย่นเร็ว
ครับผม
ค่ะ
มันจะเห็นชัดแล้วว่าโอ้มันเป็นผิวที่ไม่ค่อยสวยแล้ว
นะครับ ครับ ใช่
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
เหี่ยวเลยอย่างนี้
ครับ
อย่างสมมติว่ากลุ่มคนที่เป็นปัญหาวัยทองนะอายุเยอะๆแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มยาตัวไหนครับ
อยู่ในกลุ่มยาที่หนึ่งก็คือยาสตรีนะครับครับ
อ๋อยาสตรีนะ สวัสดีครับคุณณัฐยาครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเห็นว่าคุณณัฐยาได้ใช้ยาแผนโบราณบ้างแล้วเป็นยังไงมายังไงฮะถึงได้ใช้ตัวยาแผนโบราณ
ค่ะ ก็เมื่อปีที่แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เวียนหัวแล้วก็เหมือนคนเป็นลม เหมือนคนแพ้ท้อง
อ๋อ แล้วก็แพ้ท้องอ่ะ
ทั้ง ที่ตัวเองอายุ50กว่าไม่มีแฟนแล้วไปไหนแล้วมีความรู้สึกมันเหมือนจะวูบไปเลย
หัว อ๋อ
<laughs> เป็นเยอะค่ะ
ครับผมครับ
ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นอาการวัยทองแต่พอหมอให้ยามากินเขาก็จะให้ยาแบบ
ไวทองจริงๆด้วย ครับ ฮอร์โมน
ฮอร์โมนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีอาการเหมือนเดิม
ครับ
เราก็เอ๊ะลองเปลี่ยนมาดู
เอาปรับใช้ยาแผนโบราณดูนะครับก็เลยได้กินยาบุญพักของอุทัยประสิทธิ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ลองตัวนี้ ค่ะ
นะครับเป็นไงบ้างครับ
พอทานไปแล้วมีความรู้สึกมันเหมือนแบบ เราเริ่มเป็นตัวของตัวเองอีกแล้วนะ
อ๋อโอ้เป็นตัวของตัวเองกลับคืนมา
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ตอนที่เป็นนี่คือไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับ
มันไม่อยากขายของมันไม่อยากคุยกับใคร
อ๋อคนอยู่ใกล้ๆนี่โอ้โหเขาคง
มันเหมือนแบบหมดอารมณ์จะพูดจะอะไรกับใครแล้วอ่ะอันถึงขนาดนั้นเลย
ครับ งั้นเลยนะยังปริมาณการทานคือเท่าไหร่ครับบ้างเลยครับ
3 เม็ด
3 เม็ด
ค่ะก่อนอาหาร
ก่อนอาหารเช้าแล้วก็เย็น
ค่ะ ค่ะ
คุณณัฐยามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับยาแผนโบราณนะครับหรือว่ายาของอุทัยประสิทธิ์เนี่ยครับ
สุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆใช่ไหมคะรู้จักแต่ชื่อหมอลูกอิน
ครับ อืมครับ
ค่ะ แล้วที่บ้านเนี่ย เด็กๆหลานๆนะคะก็ไปกวาดยาซื้อยาแก้ไข้
ครับ ครับ พอ ครับอ๋อยาแผนโบราณเนี่ย
ค่ะ ทุกวันนี้คุณแม่ก็ยังทานยาหอม
ครับของหมอลูกอินอยู่
นะคะ แล้วก็ตัวเองก็จะชอบสบู่อีกอย่างหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่าเชื่อใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ยาแผนโบราณ
ค่ะ ค่ะมั่นใจค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐยามากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราทั้งสองคนแล้วก็คุณถวันไปเดินดูสวนสมุนไพรของคุณถวันมามากมาย
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าช่วงใครไม่ป่วยอินไซต์ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับยังอยู่ที่ปราจีนบุรีกันต่อครับเพราะว่าปราจีนบุรีเนี่ยยังมีเรื่องของสมุนไพรไทยอีกมากเลยครับ
เลยเนาะค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับ
ครั้งหน้าต้องติดตามกันในช่วงใครไม่ป่วยอินไซต์นี่แหละ
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณถวันบุญภักดีมากๆเลยที่มาแนะนำเรื่องของยาสมุนไพรนะครับทั้งแผนไทยแล้วก็ยาแผนโบราณตำรับยาแผนโบราณเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณถวัน
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
และช่วงหน้ากับใครไม่ป่วย In Trend มีเรื่องราว In Trend In Trend รอคุณผู้ชมอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น